สวัสดีค่ะแม่แหม่มชอบนุกจ้า ตอนนี้ก็เก็บของแล้วเลยจ้าแล้วเสร็จแล
เย้ พ่อเย็นสบายเลยเนาะ
้วเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมดจ้าข้าวจี่ก็หมดไข่ปิ้งก็หมดจ้า
พ่อผมเย็นสบายเลยนะ
เอาเอาจนหน้าที่สุดท้ายจ้า
อืม ฮะ ฮะ
บัณฑิตกำลังออกมา ตอนนี้บัณฑิตกำลังออกมาเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
อ่ะลูก
เย็นไหมแม่
กลับบ้านก่อนอ่าเย็นเย็นลูกเย็น
ไอ้คนพัดให้
เตรียมพร้อมกลับบ้านเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วนะคะ
ตัวเรากิมา สบายดี
เหรอ ข้างข้างข้างเขาเก็บเสร็จแล้วนะคะ
อะไรยักษ์ยันเนี่ยเตี้ย
อ่ะเหลือเหลือ เหลือร้านนี้ยังไม่เก็บเลย ร้านยายจอย
ไม่กลับค่ะรอรถมารับค่ะ
รอรถ ตกรถ
แพค่ะ
ร้านนี้ตกรถ ร้านนี้ตกรถ
ไม่เป็นไรบ้านอยู่ใกล้
กลับก่อนนะคะ
โชคดีค่ะ
เจอกันปีหน้าบ๊ายบาย ป่าเรากลับบ้านกันก่อน ตอนนี้เรากลับบ้านกันนะคะ น้องชมพู่ขึ้นรถแล้ว
เมื่อกี้หนูช่วยพ่อพ่อเย็นเลยพ่อมีแรงไหมได้ยิน
อ่าขึ้นรถแล้วนะคะชมพู่ขึ้นแล้วเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้มาดิดก็ออกมาแล้วนะจ้า กลับพร้อมมาดิดเลยมาดิดแล้วเฮาก็เลยพอดีขายเบิดพอดี หมดรอบหมดหมดรอบแรกมาดิดออกมารอบแรกนี่รอบที่สองพอเราเก็บของเสร็จก็รอบที่สองเสร็จพอดี กลับบ้านกันทีนี้เดินทางกลับบ้าน
เรากลับรถมาเราออกประตูหกง่ายตัวนะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
ออกนี่สิง่ายบ่เนี่ย
ฮ่า ฮ่าเออ
เขาสิบดเอาเลยบ่เนี่ย
ออกแล้วมันจะวนผมข้ามวนเหรอ
บ่แม่นเขาสิเอาเลยว่าคือตำรวจ เพราะว่าเพิ่นอารักขาได้จ้ะเพิ่นกำลังสิเพิ่นกำลังสิเสด็จ
เอาไปพัด เอาไปพัด
ตอนนี้ท่านเพิ่นกำลังสิเสด็จคือกันแต่บ่รู้ว่าจะออกได้บ่เนี่ย ออก
ติดขบวน
อ่าเนี่ยที่ขบวนเพิ่น อ่ารถติดนะรถรถติดนะ กำลังสิเสด็จรถติดรถติด
ที่
ก็
ยังว่าไปกลับรถไปยัง
นี่หนูจำได้ว่าเคยมาอยู่ใช่ไหมพ่อ
เออไปกลับรถ ตอนนี้ท่านก็กำลังเสด็จ เสด็จรถติดจ้าตอนนี้รถติด
รถติดแต่เพิ่นปิด
อืม เราต้องอ้อมอ้อมอีกเส้นหนึ่งออกอีกเส้นหนึ่งงั้นไม่ได้ออกง่ายแล้วนี่
แม่ดูดิ
เห็นแล้วมาดีก็กลับเหมือนกันเราก็กลับเหมือนกัน มันใหม่ก็มาขายด้วยเลยขายหมดแล้ว ใช่ไหม
เออว่าเออว่าช่วยพ่ออีกเดียวเลย
อ่าเหรอ ขับรถกันนะคะ
ใช่พ่อ พ่อต้องซื้อขนมไปของขวัญหนูด้วยนะ
เดินทางกลับบ้านก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า
ถ้าหนูเริ่มโตแล้วล่ะ
บ๊ายบายใหม่บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องชมพู่ข้างในบ๊ายบา
บ๊ายบาย น้องชมพู่
ย